สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี อย่างแรกถ้าจับใจความเมื่อวานที่เล่าให้ฟังได้เนี่ย มันจะมีความน่ากลัวเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ผมเล่าในเรื่องของเฮ้ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันอาจจะกลับมา เป็น risk off ข้อที่1นะ เมื่อวานที่ผมเล่านะครับ เมื่อวานมีสไลด์อะไรบ้างนะครับ เมื่อวานมีสไลด์ที่เล่าให้ฟังว่าหลังจากเฟดพูดเสร็จ เจโรมพาวเวลเขาพูดเสร็จ FOMC ชัดเนี่ย ทองมันกระชากขึ้นเลยนะฮะ ทองมันกระชากขึ้นในวันทันที ซึ่งการที่ทองกระชากขึ้นในวันสามารถตีความได้หลากหลายมากนะครับ ข้อแรกก็คือเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามองว่าเงินเฟ้อในอนาคตมันจะมา เพราะว่าเฟดเล่นบอกว่าจะคงดอกเบี้ยไป 2 ปี 3 ปีใช่ป่ะแล้วก็จะไปขึ้นดอกเบี้ยในปี 23 เนี่ยโอ้โหเป็น 2.5% มันชัดในตัวมันเองแล้วไงว่าอนาคตมันเงินเฟ้อมาแน่ ค่าเงินมันจะอ่อนรุนแรงเอาขออภัย ค่าของเงินเนี่ยมันจะด้อยค่ารุนแรงนะครับเพราะนั้นทองเนี่ยมันก็ตอบรับล่วงหน้านี่ข้อที่ 1 แล้วพอทองมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ตลาดเกิดความกังวลว่าเฮ้ย risk off หรือเปล่า risk off หรือเปล่าหมายความว่าเฮ้ยสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมันกำลังจะลงหรือเปล่า เงินมันจะ move มาที่สินทรัพย์ปลอดภัยอีกไหมนะครับเมื่อวานเราเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับถัดจากนั้นพอพูดถึง risk on risk off ผมก็บอกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย ตอนนี้มันมีเรื่องที่ต้องระวังแล้วเพราะขนาดจิ้งจกยังต้องเวลาจิ้งจกทักเรายังต้องฟังเนี่ยแต่เมื่อวาน OECD ทักมาว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีสถานการณ์ของโควิด -19 ใน wave 2เนี่ย GDP โลกเนี่ยมันจะต้องเกิดแบบ double hit มันจะมี single hit นะครับกับ double hit single hit ก็คือไอ้ที่เราคิดว่าจะลงอยู่ทุกวันนี้ GDP โลกจะติดลบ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 เนี่ยนะฮะแล้วถ้ามันมีเรื่องในช็อต2มาอีกเนี่ยมันจะเป็น double hit ก็คือ GDP โลกมันจะลงรุนแรงกว่าที่คิดนะครับเมื่อวานเนี่ยแหละ key สำคัญที่ตัวแปรมันเริ่มมาเห็นแล้วคือ OECD ผมก็เอามาเล่าให้ฟังใช่ป่ะแล้วก็มาดูตัวเลขว่า ในอเมริกาเนี่ยนะฮะแม่งเริ่มเห็นคนป่วยเนี่ยใน wave 2เนี่ยมันมาเรื่อยๆแล้วมันเริ่มน่ากลัวที่ผมเล่าให้ท่านฟังเมื่อวานมีอะไรบ้างมีเท็กซัสมีแคลิฟอร์เนียมีอาริโซนานะฮะตัวเลขมันเริ่มแบบน่ากลัวหลังจากที่เขาคลายล็อกดาวน์นะครับ ทีนี้ความน่ากลัวมันจบหรือยังผมว่ายังไม่จบครับถ้าจะเล่นเรื่อง wave 2เหตุผลเพราะว่า เขาเริ่มคลายล็อกดาวน์เนี่ยเมื่อประมาณปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาประมาณตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาปลายเดือนพฤษภาแล้วก็มาคลายล็อกหนักๆ1มิถุนาเป็นการคลายล็อกที่ไม่ได้เหมือนในเมืองไทยในเมืองไทยเนี่ยคือทุบจำนวนผู้ป่วยเนี่ยให้ติดศูนย์ก่อนแล้วค่อยคลายแต่อเมริกามันทุบไม่ลงถ้าเราสังเกตอ่ะมันกระทุ้งไม่ลงกระทุ้งแล้วมันติดอยู่ที่ 20,000 มันก็ยังเพิ่มขึ้นมาวันละ 20,000 20,000 20,000 เช่นเดียวกันเมื่อวานถ้าเราดูที่ New Case ดูใน Worldometer ผมไม่ต้องไปเปิดภาพให้ดูนะทุกคนไปดูเองแล้วกันไปดูใน Worldometer เนี่ยปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้น New Case ทั่วโลกเมื่อวานทำ New High นะฮะ นะฮะนะฮะอะไรนะฮะคือมันเพิ่มขึ้นมามากๆอ่ะนะครับคือมัน new case เพิ่มขึ้นมามากที่สุดอ่ะอ้าวเวรกรรมมันเป็น new case ที่เพิ่มขึ้นมาทั้งๆที่โลกอยากจะหาทางผ่อนคลายอยากจะหาทางคลายล็อกนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ความบรรลัยมันก็รออยู่ไงนะครับคือ new case เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ผ่อนคลายคลายล็อกมันไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ new case เพิ่มขึ้นทุกวันแต่ก็ยังล็อกดาวน์อยู่เพราะว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะกดได้ปรากฏว่ากดไม่ลงพอกดไม่ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรมันต้องการให้เศรษฐกิจหมุนทีนี้แหละนะฮะเดี๋ยวเรารอดูนะฮะเขาเริ่มคลายล็อกดาวน์ไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วฮะแล้วตอนต้นเดือนมีเรื่องจอร์จฟลอยด์ด้วยเดี๋ยวหลังกลางเดือนเนี้ยนะฮะคือมันจะมีเวลาให้เพาะเชื้อหลังจากเราติดเชื้อเราก็จะเริ่มเห็นจำนวนผู้ป่วยที่เรียกได้ว่ามาเป็นระลอกใหม่เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ถัดไปเนี่ยมันจะเริ่มเห็นตัวเลขแบบปุ่มปุ่มปุ่มผมเดานะจำนวนผู้ป่วยใหม่ในสหรัฐนะมันจะเบิ้ลขึ้นมาเป็น 2.5 หมื่นแล้วก็ 30,000 ในเร็วๆนี้นะครับและนั่นแหละมันก็จะดึงให้หลายๆอย่างลงนะครับดูนะฮะเมื่อวาน S&P NASDAQ คว่ำหมดนะฮะ ประเด็นก็คือนะฮะมันจะคว่ำนานไหมนะครับคว่ำนานไม่นานก็1อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราได้เห็นตัวเลข new case อาทิตย์หน้าของอเมริกาจับตาให้ดีนะฮะ new case อาทิตย์หน้าของอเมริกาแล้วก็อาทิตย์ถัดไปผมว่าแม่งระเบิดเถิดเทิงอ่ะนะฮะแน่นอนแน่นอนนะฮะนะครับแล้วก็ในส่วนของในประเทศไทยก็ต้องระวังนะฮะการ์ดตกกันมากๆผมเองเนี่ยทุกวันนี้ก็ลืมใส่แมสนะครับลืมใส่แมสประมาทแต่ว่าจะเริ่มไม่ประมาทแล้วผมว่ามันเริ่มส่งกลิ่นแปลกๆแล้วนะครับก็เราก็อย่าประมาทในส่วนของในเมืองไทยแต่ต่างประเทศเนี่ยผมว่าความประมาทเขาสูงมากนะครับเดี๋ยว new case มันคงโผล่เยอะนะครับตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ new case ทั่วโลกก็ทำ new high อาทิตย์หน้าก็เตรียมระเบิดเถิดเทิงนะครับพอ new case มันระเบิดเถิดเทิงแล้วอะไรที่รออยู่ ความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่ว่าแล้วอะไรที่รออยู่คือเรื่องนี้ฮะ นะครับ ปรากฏว่า ยอด put ครับยอด put เนี่ย put เทียบกับ call ratio นะฮะ ก็ ทำจุดต่ำสุดในรอบ9ปีครับโอ้โหในอเมริกานี่คือมันเตรียมซันโวกันเต็มที่นะฮะมันรู้แล้วครับว่าหุ้นจะลงนะฮะยอด put นะฮะเห็นไหม พุ่งมาปี๊ดๆเลยนะครับ นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ยอด call ก็ขึ้นไปเยอะนะฮะยอด call ขึ้นไปเยอะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทยอยลดกลายเป็นยอด put นะฮะโอ้ตอนนี้นี่ก็ ตลาดหุ้นอเมริกานี่ก็เตรียม short กันมันนะฮะ ถัดมานะครับเขาก็พยายาม อธิบายว่าตอนนี้ในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันมีเรื่องของการที่เหมือนเมืองไทยอ่ะรายย่อยมาเล่นเต็มเลยนะนักลงทุนรายบุคคลมาเล่นกันเต็มเลยนะฮะมาเล่นกันเต็มเลยปรากฏว่าไอ้หุ้นที่มันเป็นหุ้นแบบยอดนิยมของนักลงทุนรายบุคคลเนี่ยนะครับเป็น retail favorite stock เนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าเส้นสีขาวคือพุ่งขึ้นไปปี๊ดๆมากถึงเวลาแล้วเห็นอะไรไหมฮะเวลาโดนเช็คบิลนี่มันแบบโอ้โห หนักกว่า S&P ลงอ่ะลองนึกภาพนะครับ อันนี้คือเขาไปเอาหุ้นที่มันเป็นพวกแบบที่อยู่ในพวกแบบ retail favorite stock อะครับที่แบบเป็นหุ้นยอดนิยมเป็นหุ้นยอดนิยมนะฮะดิ่งมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับนะครับนะครับ ก็น่าสยองนะครับน่าสยองมากก็ได้เห็นสัญญาณแล้วว่าเขาพยายามจะคือ paper นี้ของ Bloomberg เขาพยายามจะสื่อสารว่า นักลงทุนรายบุคคลในอเมริกาก็หันมาเล่นหุ้นเยอะมากๆตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่นะครับเนี่ยก็รูปนี้ก็น่าสยองนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะฮะอะไรอีกนะครับเนี่ย จะเห็นได้ว่านะครับ จำนวนของหุ้นที่เข้าเขต overbought เนี่ยนะครับปรากฏว่ามากที่สุดในรอบ 20 ปีอุแม่เจ้าในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นแต่ละท่านลองนึกภาพดูนะครับว่าเฮ้ย ผมบอกไปแล้วฮะว่าเราอ่ะจริงๆแล้วเหตุผลที่ชวนให้มันลงเนี่ยมันมีเยอะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ไปสนใจเหตุผลที่ชวนให้ลง เพราะว่าอะไรครับ เราจะไปพูดถึงเหตุผลที่ชวนให้ลงทำไม เพราะตลาดแม่งขึ้นทุกวันเลย เราก็ต้องมองที่เหตุผลที่ชวนให้ขึ้นใช่ป่ะเหตุผลที่ชวนให้ลงก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดมายอมรับว่ามันต้องขึ้นไปได้ต่อจาก 4 เรื่อง4 เรื่องก็คืออะไร monetary policy พวกนโยบายการเงินผ่อนคลาย จากเฟดนะฮะจาก BOJ จาก ECB พวก fiscal stimulus พวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลนะครับทั้งของโลกแล้วก็ทั้งของสหรัฐและของโลกเรื่องที่ 4 ก็ reopen economy ขอไปเรื่องที่ 3 reopen economy เรื่องที่ 4 ก็เป็นเรื่องวัคซีนจำได้ไหมมันก็พูดกันอยู่เรื่องนี้ว่าแล้วมันจะทำให้ตลาดต้องไปต่อ แล้วก็มีfund flow ด้วยนะครับ แต่ว่าก็เลยทำให้เราพับเรื่องลบๆไป แต่ผมก็เคย เตือนแล้วว่าผมมีความกังวลว่าถ้าถึงเวลาแล้วตลาดมันลงนะ อีเรื่องลบๆที่มันสมเหตุสมผลกว่าเรื่องบวกเนี่ยมันจะมาเต็ม มันจะมาเต็ม แล้วมันคงจะทำให้ตลาดลงเยอะ ตลาดหุ้นไทยมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพลงรุนแรงอะไรมากนักก็ได้นะฮะ เพราะว่า 1สัดส่วนนักลงทุนรายบุคคลในประเทศมันยังไม่ได้เยอะมาก block trade ก็วงเงินก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้ว ความมั่นใจของรายย่อยยังมีอยู่หล่นลงมาก็จะมีคนคอยรับอยู่ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ไม่รู้ทุกท่านจะได้ความรู้อะไรมากมายไหมก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะพยายามมาอัปเดตกลยุทธ์อัปเดตข่าวสาร ตอนนี้รู้อย่างเดียวว่าก็ทำตัวให้โล่งทำพอร์ตให้ว่าง ตัดม้าที่อ่อนแอที่สุดออกไปก่อนเตรียมเงินนะฮะรอโอกาสก็โอกาสก็ ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่ามันคงมากรกฎาสิงหานะ <laughs> มันก็มาเร็วเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยที่แบบกะเวลาผิดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะหลายๆคนก็น่าจะมีเงินสดอยู่ในมือเยอะก็ความเสียหายไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับเตรียมเงินสดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจการลงทุนในกองทุนส่วนบุคคลทั้งต่างประเทศในประเทศ ผมว่าเบอร์นี้ก็ติดต่อมาได้นะ 0867797892 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ